สบายดีทุกค
สบายดีทุกคน
น
มามาทุกคนมื้อนี้ก็เฮ็ดหวานอีกแล้วทุกคน นี่หวานมันแก้วทุกคน
อันนี้เราไม่ได้ซื้อทุกคน
มีแต่โหใหญ่ๆ อืม
เขาเอามาแต่บ้านเนาะทุกคน
มันไปบ้านนี่แม่คือ อ๋อทุกคนมีแต่โหใหญ่ๆทั้งวันนี้นะแต่ว่า
เบิ้ง
มันกับบิบิดน้อยนั่นบิดได้หลายทุกคนน้อยเดียวแต่ว่าโหใหญ่
ค่อยเลย ค่อยนะจี้ไพ่อยู่ทุกคน
มีซุปด้วยนะเถอะ
ทุกอยู่แล้ว
ไม่ มาเฮาสิบาทเลาะมันโคตรเลาะอีกเอ็ดหวาน
นี่ทุกคน
เอ็ดหวานกินซ้ำดึก
ยังไง อันเร็วเยอะอะไรนะอันนี้พวก ตายแบบนี้ อะไรพี่ แซ่บทุกคนแบบเฮ็ดแล้วก็เฮาเคยเฮ็ดดูๆแล้วก็มันสิติดใจเนาะมัน
อืม อืม
เฮ็ดยากแล้วพอมันแซ่บหอม แบบ ที่เฮ็ดเป็นกะทินะทุกคน เป็นกะทิเนาะ เฮ็ดอย่างอื่นก็ได้ทุกคนอันนี้นะเอาไปนึ่งแล้วก็มาเฮ็ดแบบทอด
จะเป็นขนมอืมขนมทอดนั่นแหละ
ขนมไข่เต่า
ขนมไข่เต่า เฮียมันเคยเฮ็ดขนมไข่เต่าเยอะเยอะเฮ็ดรอบุกอยู่ทุกคนแต่ว่า มันต้องใส่เพกูก่อนลายบ่ ใส่แป้งเหลืองเลย ผงฟูอีก นี่ละ
นี่ทุกคน บอกเลยว่าไม่นะคะ จุ่มน้ำก่อนไฟไหม้
มันแก่ไม่แซ่บรู้สึก
อืมแข็งว่ะ
เราออกมาทำนี้สิ ช่วงหลังมันจะเป็นแม่เนาะมันแก้ว
ย่างเอา อ่ะ ดำขี้มีแล้วก็ไปลุยไผ่ต่อ
มีปี้เอาเส้นเลยน้ำให้
เดี๋ยว
อยากมันก็พยายามแบบคนนะมีเฮ้ย
ถือมือ
มีเฮ้ยอยากมันถึกมือทุกคนเดี๋ยวมือมันจะดำ
เฮ็ดแต่ก่อนนะทุกคน ดำแต่ว่าไข่แดงมันออกไวกับอย่างกล้วย
อืม
แต่ก็เป็นมือผู้ทุกคนจังออกกะ
แบบยี่มารู้แขนมือดำบ่ได้บ่ได้
เออว่ะลืมว่ะ
งั้นเจ๊กใส่แฟรถ
ยังละลางอยู่ นี่กับน้ำนึงกับเซนกันนั้นทุกคนเสื้อน้ำเกลือ ยันหูมันดับ
ชอบโลแล้วดำหอม
หูใหญ่เนาะ
อืม
มีคืออันซื้อมาหูน้อย
มีทุกอย่างเนาะ
หาเก็บด้วย เอาเท่าเอาตรงกลางมาด้วย อันนี้จะกระปุเสื้อซิเลยทุกคนปูเสื้อกลางไฮปะเนาะ
อืม
แต่โหมันขึ้นเยอะใช่ปะ ปกติเขาสิปูแบบดินทรายดินอ่อนนะมันจะโหเยอะ มันจังปง
อืม นึ่งกินก็แซ่บเลยทุกคน ไปล้างล้างแล้วก็นึ่งหรือว่าเลาะก่อนจะไปนึ่งกันเนาะมันจังแบบเวลากินมันจังไม่ต้องแบบเลาะเปลือกมันนะนะ เลาะเปลือกมันแล้วก็ไปนึ่งเลย แล้วก็เอาสตาร์มักนึ่งแล้วก็ค่อยขอกินน้ำตลอด เต่าอยู่ไหเรามีไหเนาะเราปุอยู่ไห เป็นสีขาวมันนะ ตัวสีสีอิฐสีเหลืองก็มีทุกคนตัวแถวแถวบ้านเฮาสุหลายสิมีแต่สีขาวอืม
แต่ แต่บ้านเรานะ มีแต่ สีเหลืองนะซื้อมาจากต่างประเทศ แล้วก็อยู่ในมือเขามีสีเหลือง ห่างก็ไม่ได้เอามาปลูกเนาะ
อืม
ปลูกกับเขาพังหูมันนี่ได้ปลูกเลย
เนี่ยเอาคือมันปุ
คือบ่
อืม
คือว่าพังหูอะ นี่คือหูจักขั้นตอนปลูกแล้วนะทุกคน
โอ้มีเคยปลูกมีเคยได้ชมมันแก่จัง
แม้มันมีมันมัน คือคือมาเอ็น
กันอันนั้นเสร็จ
รอละ
ตัวนี้ก็สร้างขั้นทำแปลงแล้วนะเอาวันนี้มาปลูก
มันเกี่ยวในปลูกแต่แรงแบบหลายๆ ว่าโดนขี้ดินใส่เนี่ย
อืมมันก็จะ ไงไว้
เฮ็ดเป็นแล้วเนาะเฮ็ดเป็นโพนโพนให้มันเนาะ
อืม เฮ็ดฮะก่อนนี่จิ๊ดเจอทุกคนเฮ็ดอันก่อนนี่นะ แซ่บ
เพราะว่าตอนเขากินเข้าไปนะมันสีหอมแบบ ค่ะถ้ามันต้นน่ะมันมันแบบมีค่อยแบบรสชาติแห้งแบบนี้เนาะ
อืม
อันนี้มันสิกลิ่นแบบกลิ่นเหม็นเกียวเลยทุกคน กลิ่นคือตอนเขาจี้เลยแบบย่ำเข้าไปแล้วก็ มันอ่อนแบบ อ่อนไวอ่อนกว่ามะอึอ่อนไวกว่ามะอึ ไวกว่ามันต้นทุกคนต้มแป๊บเดียวก็อ่อน ได้กินไวเห็ดจ้ะ มันยะน้ำเขาเลาะเลยทุกคน มันต้นผัด อันฮีดฮีดลงแล้วก็
ได้เลยเนาะง่าย
อันนั้นใบเอาเลยทำใบหรือไม้เลย
แต่เนี่ยตัวซอยนะมัน
แข็ง
อืม
นี่ก็แข็งก็เดียว
แข็งก็ดีมั้ง
แข็ง
เลาะกับวิการเลาะหนาทุกคนยันดันยันชีมันออกหมด แต่ก็หนาอยู่ดี คือสิวิหลายก็เลยเนาะ ไม่เดียวนะโอ้เยอะแต่มันน้อย
ลองเอามันก่อนบ่ ลองใส่ไปตอนก่อนบ่
มันมันน้อยในการเลาะตื่มใส่จุ่มแต่มาไอ้น้อมมัน
นี่ว่าอันนึงว่าทุกคนแต่ถ้าอันนี้มันน้อยเราก็สิเลาะตื่มเพราะว่าเฮ็ดอะไรก็แซ่บเนาะ
อืมเลือกก็เยอะแต่ว่าอัน จำนวนมันแก้วเขามันมีจำนวนจำกัด อันเลือกก็เยอะหนาเลยนะ
มันก็เปิดทางนอกมันนี่ อันจี้ก็แซ่บ ปิ้งแบบปิ้งแบบคือเขาปิ้งจามปิ้งไปเลยเนี่ย อันนั้นก็แซ่บทุกคนละค่ะอัน อืมเอาบ่เนี่ย อืม
มีคมมั้งเนาะ
คมนะ แม่งโทรหมดก็ได้
อืม อืมแต่พูดแต่ไปอยู่แล้วก็มันก็มันค้างอะเนาะ มันเป็นอะไรเป็นเครือหรือเป็นขี้ดินแต่เป็นเป็นเครือเนาะ
มันคือล่ามไปตามที่ดินนะ
แล้วคนอายุขี้ดิน
ขุดเอาตามเงามันแบบ มันก็สิดักลงแบบนี้
อืม
อืม เลาะมันก็ก็เลยมีแมง อือหือ เอาบ่เนี่ย เหนียวเลย
เป็นตาได้ยัง
อือหือ อะไรถ่ายมัน อ่ะบายได้นึงกระดำล่ะ
จะสุดมานี่ตัวเนี้ย เฮ็ดกินซ้ำดึกทุกคนเพราะว่าหาก็ได้มาอัน มื้อค่ำนี่ มื้อเอาหากับมื้อบ้านมื้อตอนสี่โมงนี่ทุกคน
เออสุกอยู่
มาฮอดพอดีหกโมง
อ้าว ไม่สุก
ว่าแล้ววิสุ
สุกแต่ข้างนอก
จี้เสื้อไผ่เนาะนั่นน่ะสุ
ใส่ไปตอนกันบ้างเลย เราเอาหัวนะ ไปขายก็ได้ขายดีแท้ทุกคน
แล้วก็ราคาก็ดีเพราะมันนี้นะ มันมันสุดหลายมันสิคนนิยมไม่ได้นิยมค่อยปลูกเนาะ
มันหายากนี่
อืม
หาบ่ยากแล้วก็ หาบ่ปูยากบ่แบบมันอยู่แต่แบบ
สุดหลายเขาสิปลูกแต่มันต้น
อยู่แบบบ่อนชื้นบ่อนอ่อนนี่แหละ โหจังใหญ่โหจังปง บางคนก็คันมีคันหน้าแบบใหญ่ๆนี่
อืมคันพายไปเดินนี่ก็
ที่เป็น ที่เป็นดินทรายแล้วเขาไปปุใช่ไหม เพิ่งทุกคนอันนี้ก็เปิดแบบ เฮ็ดกินนั่นปิ้งกินนะทุกคนความมันแซ่บ นะ เราปาดอันนี้ก่อนทุกคน
โอ้โหมดนี่มดอยู่ อืม
นี่แหละมันจึงได้หลาย
มันกี่ขาโลเลย
จิ้มสิกระตุกนะ เอามา ยาวท่านอ้อมมือแซ่กัน แล้วจะฮุบขึ้น นะคะติดละ อ่ะ
ว้ายตก โอ้ วิลเลอร์นี่ มันเป็นแบบนี้ เขาซับมันนะทุกคน อืมนี่ทุกคนงามอยู่แบบอ่อนๆอยู่นี่ โอ้ย ตายนี่กัน อือหือ กินฮะ โกยโกยถึงมือเนาะ ตอนนี้คือเงียบเพื่อเงียบมันเลยทุกคน มีเสียงเลย
ตั้งใจเฮ็ด
ยังตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดอันนี้อย่างเดียว โอ้ ใหญ่มากเลย
ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดทุกคน ตอนเราไปเฮ็ดอยู่นอก เบิ่งอันยางมันเด้อ อันนี้อยู่ในน้ำเกลือทุกคน อยู่กับน้ำเกลือมึงดูฉันนี้ก็ยังติด ยางมันนะ ขนาดปาดอยู่ในน้ำพี่นั่น
ไม่เป็นไรค่ะ ตัวใหญ่บ่ มีดบอกกะโลนึง มาสอยเลย แล้วก็ล้างอีกน้ำหนึ่ง
ล้างอยู่ยังมันเค็มบ่
คักแห่งมีดเฮากับซอย เยอะยามเลยแบบเห็นแล้วคือเจนเลยเฮ็ดกินอย่างนั้นอย่างนั้นนะทุกคน เรียกชนน้ำโมงน้ำเวลานึกซ้ำเลยกับเฮ็ดเยอะมาแล้วกัน
ความหิวไม่เคยปราณีใคร
อืม
แต่ปาปานีอัน ปานีน้ำหนักฉันด้วย เห็นใจฉันด้วย
ต้องบอกตัวเองแล้วแหละ
ว่าอันเผ็ดนี่ก็ทุกคนมีหวานก็มีแซ่บอีก มีโน่กันเนาะ
อืม
แบบต้องหวานหวานนัวๆกินหวานหลายก็อ้วน
หวานหวานกระตุ้ยซิ
ผัดเฮ็ดไม่ได้ขันบีเฮ็ดหวานบ้าดำปื้อๆลองมือ
เดี๋ยวนะ เอ้ย หวานมือธนเฮ็ดมาปีนี้เนาะเฮ็ดแล้ว ปีนี้ปีนี้ปีนี้มือปีนี้ อืมเป็นแม่งอะทุกคนเลยเสียดายเลยมาอันแบบอันใหญ่มาเป็นแม่ง
ไม่ได้ลุ้นไปเลยได้ปีนี้ลุ้นว่ามะม่วงมันสิเป็นดกคือปีกายบ่
อืมปิดเจอพอดีแล้วทุกคนอ้อทงคู่มือนะคะน้องมองเป็นนี่ คือปีนั้นเนี่ยกับปีแล้วนี่กันเนาะ
หน้า หน้าค่ะมันเป็นก้อนเฮาเนาะ
อืมเซ็ตโจนจ้ะ
โชคร้ายนะมีไม่ได้โชคดีเลยนะเพื่อเป็นก้อน
อืม
หมดก้อน บ่ลืมมะม่วงทุกคน ถ้าหน้าเพื่อเป็นก้อนคือไม่ได้กินแล้วเจ้าของหน้านะ
อืม
มันสิหมดก้อนนะทุกคน หน้าเฮาก็ได้เป็นตามฤดูกาลเป็นพร้อมผูกเป็นพร้อมหมู่ผูกพร้อมโปก
อันกับมืดเฮากับมืดเนาะ
มันก็ไม่ได้กิน ซ้ำเดียว ว่าอย่างมันกระโดกกระดำอื้อหือ อันตรายเนาะอย่างมันก็เนาะ
อืม
ถือกระตุกกระดำ ถือคนกะขาว โอ้มีค้างหม้อไว้เนาะอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะต้มพอดีเลย
ตรงนี้เลยวะ
อืม
แป๊บเดียวเนาะมันกะ แป๊บเดียวมันก็พดแล้วแป๊บเดียวมันก็สึก หม้อนี่บ่
อืม อืม ใหญ่ก็มอง
หม้อเยอะแล้วมันเกี่ยวสิ
กินแกงปลาแล้ว เปลี่ยนทัน คือน้ำขี้ไข่เนี่ยน้ำไอ้มันน้ำยางมันนะ น้ำยางไอ้ทุกคนน้ำน้ำยางมันแก่นะ แบบยางมันคือน้ำมันคือแบบคือขี้ไข่นี่ พอแล้วพอแล้วก็เป็นตาพี่กินอะไร
เนาะทำเป็นน้ำละ น้ำลายพวกพี่แจ๊คเอง
มันเดียวนี่
ต้มไปเลย มาไม่หลังเลยทานเสร็จกัน
น้ำลายพอดีมันสิจาง
เย็นๆทิมนะ น้ำ น้ำ
แล้วเราบอก พอละ โอเคทุกคนต้มมันไว้ก่อนมันถ้ามัน ถ้ามันสุกเดี๋ยวเราก็จังสิใส่น้ำตาลใส่กะทิเนาะทุกคน อืมทุกคน
ขออนุญาตนะทุกคนใส่ปากกัด
ก็ก็ก็
ปากกัดตีนถีบ
ตรงตรงโปกลงมาเชื่อแต่พี่นะทุกคน
เอาปากกัดตีนถีบเอาเกลือมาเลยจ้า
เพราะว่า
มาเพราะมันซุกแห้งทุกคน
ควรเขาต้มแป๊บเดียวทุกคนผัดไฟมันแห้งทุกคนเขาต้ม
โอ้โหน้ำตาลน้ำตาลถุงเก้ามา
เขาต้มแป๊บเดียวนึงผัด
หมดบ่มึงหมดบ่
บอบอ
มาเสิร์ฟ
เชื่อนี่หมดก่อนเดี๋ยวจะซีเบิ้งจากเสื้อใหม่ มันจนเปิดแล้วทุกคนอันนี้นะ ว่าอัน
ไข่แห้ง
อืม ให้กับไม่ได้สนเจอมันเลย
เชื่อหรือบ่เกลือ
พักแป๊บเดียวนึง
เชื่อหรือบ่เกลือ
เรียบร้อยแล้วนะ หมด
หาย เออทุกคนขนาดหอมมีคอยตอนใหญ่เลยเนี่ยนะกินซุป
พอพอซื้อมาสิวะ
มืดแล้วยังเลยนะเดี๋ยว เพราะมันเย็นทุกคนแซ่บแต่ตอนนี้ก็แซ่บขึ้นเยอะแต่ว่าเรากินยาก
กินเนี่ย
แต่ว่าเย็นนะทุกคนมื้อนั้นเนี่ย อีแม่ขึ้นมาเลยแบบเพิ่นเว้าเฮาบีอุ่นนะทุกคนแต่ความจริงนะมืดแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเฮาบีอุ่นนะย่ามันบูดเดี๋ยวทุกคนไปไปเบิ่งอยู่หม้อนะมืดแล้ว เพราะเฮากินเด้อทุกคนเพราะว่ามันแซ่บ มาเด้อทุกคน อืม นี่ทุกคน มา กินต้มหวานน้ำกัน ต้มหวานอันหอมดึกทุกคน
อืมอืมหอมกะทิแห้งทุกคนแซ่บหวานนี่กินแล้วก็แซ่บมันอ่อนนะทุกคนแบบละลายในปากเลย
อืมอืมหอมกะทิเนาะ
ละละลายอยู่ทั่วอยู่เลย
มาทุกคน
อืม
หวานเนาะ
แบบ เอาผู้พานลงแล้วมั้ย
ที่เลยว่าแซ่บสิมึงแน่
มาที่มาที่เอาบอกอันเนี้ย กินก่อนมาดู
แซ่บเกิน
ตอนนี้เพิ่งเคยไปเซมาคนก็กิน
มีแต่ตอนนี้ในตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ที่มันรู้ว่ามันมันเป็นอะไร
มันเน่า
หูจักอีก
ตักออกก่อน
ชิมมันก็รู้
อืม แป๊บนึง
อ๋อ มันมีขมแต่กลิ่นมันเป็นนะ
กลิ่นแมงแมง แล้วเธอจะปาดเธอจะมึง แซ่บแห้งทุกคนทูดน้ำก็แซ่บ เพราะตอน
ว่าเติมมันเปื่อยหมดแล้ว <laughs> มีแต่น้ำมัน
ตอนเปิดเป็นน้ำแล้วทุกคน ว่าเราซื้อน้ำไหลแล้ว
มึงก็เจอมากูยันออมนิดนึง
เอาลงของตัวเองเลย
แล้วก็มีน้ำหนัก
นึงว่ะ มันก็ยันออมเวลาไปเลย มึงจ่ายกู
อืม ทำพิษมึงนั่ง
มึงมึงอะไรมึงจ่ายกูเนาะ
โยทุกคนลืมว่ามันชุกไว้
อืมพอเดี๋ยวมันยังไรพอแล้วมันจะแห้งหรือแห้งลง